เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่เรื่องของราสมุส ฮอยลุนซึ่งดูท่าอนาคตของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะในซีซั่นนี้ได้จบไปแล้วนั้น ล่าสุดครับดูเหมือนว่าเจ้าตัวที่ถึงแม้ว่าจะมีฟอร์มที่จะว่าไปก็ไม่ได้ดีเดอะไรมากมายทว่านอกจากเอซีมิลานที่มีข่าวสนใจดึงเจ้าตัวเข้าร่วมทีมเป็นอย่างมากแล้วนั้นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ยืนยันเข้ามาว่านาโปลีทีมแชมป์อิตาลีล่าสุดก็ได้มีการติดต่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเข้ามาอีกหนึ่งทีมแล้วเช่นกันครับกับความเป็นไปได้ที่จะยืมตัวดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กเข้าร่วมทีมหลังจากที่พวกเขาเนี่ยต้องเจอข่าวร้ายเมื่อโรเมลูลูกากูกองหน้าคนสำคัญเจ็บและต้องพักยาวถึงสามเดือนโดยที่นาโปลีเองครับก็ได้มีการสอบถามเกี่ยวกับโจชัวเซิร์กซี่เข้ามาด้วยแต่ว่ากับในรายของเซิร์กซี่นั้นทีมผีแดงเรายืนยันว่าจะไม่ปล่อยออกเด็ดขาดครับในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามครับตอนนี้นาโปลีเนี่ยซึ่งก็มีการติดต่อขอยืมราสมุสฮอยลุนเข้ามาแล้วจริงก็ยังมองไปถึงกองหน้าอีกหลายคนเช่นกันนะครับซึ่งก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วตัวนักเตะเนี่ยจะเลือกทางออกแบบไหนด้วยเพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่ามีทีมใหญ่เข้ามาจีบพร้อมกันถึงสองทีมไหนจะมีฟูลแลมในพรีเมียร์ลีกหนึ่งทีมที่แสดงความสนใจไปแล้วก่อนหน้าหรือว่าสุดท้ายแล้วครับเจ้าตัวน่ะจะเลือกอยู่สู้ตำแหน่งในทัพผีแดงของเราต่อไป อัปเดตต่อมาของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับเป็นปัญหาวุ่นๆชวนปวดสมองของเจดอนซันโชซึ่งเมื่อวันช่วงค่ำเพิ่งจะมีรายงานว่าเจ้าตัวน่ะได้ปฏิเสธข้อเสนอย้ายไปเล่นกับโรม่าเพราะว่าให้ค่าเหนื่อยน้อยเกินไปถึงแม้ว่าทีมหมาป่าจะยื่นมาถึง หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์แล้วก็ตามอยู่ที่ล่าสุดนะครับทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้เปิดเผยเลยครับว่าปัญหาทุกอย่างตอนนี้มันอยู่ที่ตัวของซันโชจริงๆทำให้ทุกอย่างมันยังไร้ทางออกจนถึงตอนนี้ซึ่งตัวเขาเนี่ยครับได้เผยมาว่าปัญหาที่แท้จริงยังคงเป็นตัวของซันโชอีกครั้งเขาต้องตัดสินใจอนาคตของตัวเองและซันโชได้บอกกับโรม่าไปแล้วว่าเขาตัดสินใจที่จะไม่รับข้อเสนอของพวกเขาโรม่าเองก็เฝ้ารอและก็หวังว่าจะทำให้มันเกิดขึ้นได้แต่ว่าปัจจัยทางการเงินถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักเตะณเวลานี้ครับ และต่อเรื่องของเจดอนซันโชนะครับก็ยังมีรายงานจากทางจานลูกาดิมาซิโอนักข่าวคนดังฝั่งสกายอิตาเลียที่ก็ยังแย้มต่อดีลนี้เข้ามาเช่นกันครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แจ้งอย่างชัดเจนต่อเจดอนซันโชไปแล้วครับว่าในเวลานี้มีแค่ทีมหมาป่าโรม่าสโมสรเดียวเท่านั้นที่มีการยื่นข้อเสนอที่จริงจังเพื่อซื้อตัวเขาเข้าร่วมทีมไม่ได้มีทีมอื่นอีกแล้วครับที่มีการติดต่อแบบจริงจังเข้ามาและก็อยากจะให้ตัวเขาน่ะตอบรับข้อเสนอนี้ซะซึ่งดูแล้วดีลนี้น่าจะอีกยาวนะครับที่มันจะจบได้จริงๆอัปเดตต่อมาเป็นเรื่องของอีกหนึ่งนักเตะอย่างอันโตนี่ครับที่ก็ยังคงไม่ได้ย้ายออกจากทีมสักทีโดยล่าสุดนะครับทางฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของแข้งทีมชาติบราซิลรายนี้ว่า ยังคงมีความคาดหวังจากทั้งฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ตัวนักเตะเองครับว่าสุดท้ายการย้ายทีมจะเกิดขึ้นโดยที่ตอนนี้เรอัลเบติสก็กำลังรอให้นักเตะกลับมาร่วมทัพพวกเขาอีกครั้งอย่างไรก็ตามปัญหามันก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมๆที่คุยกันครับนั่นก็คือค่าตัวที่เรอัลเบติสไม่พร้อมจะจ่ายตามที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเรียกร้องและนี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ดีลเนี่ยไม่มีความคืบหน้าเลยส่วนประเด็นข่าวลือกับทีมในซาอุดิอาระเบียนะครับทางโรมาโน่ก็ยืนยันมาว่าสำหรับข้อเสนอในฝั่งซาอุดิอาระเบียนั้นถือว่ายังเป็นทางเลือกท้ายๆของนักเตะเลยครับเพราะเขายังอยากจะเล่นในยุโรปต่อไปมากกว่าโดยเฉพาะกับในซีซั่นนี้เพราะว่ากลางปีหน้าจะมีฟุตบอลโลกซึ่งเขาก็มีความหวังว่าจะติดทีมชาติบราซิลอีกครั้งและการเล่นในยุโรปต่อไปนั้นก็น่าจะทำให้คาร์โลอันเชลติเช็คฟอร์มของเขาได้ง่ายกว่านั่นเองครับ มากันที่เรื่องของอดัมวอร์ตันแดนกลางตัวเก่งจากคริสตัลพาเลซบ้างนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีข่าวลือกับทีมผีแดงของเรามากที่สุดแล้วในช่วงท้ายตลาดนักเตะรอบนี้โดยที่ล่าสุดนะครับทางแกรมเบลลี่สายข่าวของ Standard Sport ได้ออกมาเผยว่าในเกมที่คริสตัลพาเลซบุกเสมอเชลซีศูนย์ต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการส่งทีมแมวมองเข้าไปเช็คฟอร์มของนักเตะอีกครั้งซึ่งผลงานส่วนตัวของวอร์ตันก็ต้องบอกว่ายังคงโดดเด่นเหมือนเดิมนะครับคุมแดนกลางของพาเลสได้อย่างไร้ที่ติเช่นเดิมอย่างไรก็ตามครับนะตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราแล้วว่าจะเดินหน้าลุยในดีลนี้จริงจังหรือไม่เพราะว่าทางพาเลสเองก็น่าจะพร้อมขายนักเตะหากว่าได้ราคาที่พวกเขาต้องการนั่นเองส่วนกองกลางอีกคนที่ทัพผีแดงของเราแสดงตัวอย่างชัดเจนนะครับว่าจะเอาแน่ๆอย่างคาร์ลอสบาเลบาที่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์หน้ามีอัปเดตจากของลอรี่วิทเวลสายข่าวระดับ tier หนึ่งของ The Atlantic นะครับรายงานเข้ามาว่าคาร์ลอสบาเลบาเป็นเป้าหมายลำดับหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก อย่างไม่ต้องสงสัยครับซึ่งเครื่องหมายคำถามสำหรับตอนนี้ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะใช้เงินจำนวนเท่าไหร่ในตำแหน่งกองกลางกับช่วงเวลาที่เหลือของตลาดนักเตะรอบนี้และเมื่อถึงซัมเมอร์หน้าครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทุ่มข้อเสนอระดับมหาศาลกับมันอีกครั้งหรือไม่นั่นเอง เรามาต่อกันที่ความเห็นของแฮร์รี่เรดแนปอดีตกุนซือระดับตำนานของสเปอร์นะครับที่เจ้าตัวนั้นได้เขียนคอลัมน์ถึงการทำงานของรูเบนอาโมริมที่เขาประทับใจอย่างมากในซีซั่นนี้โดยที่อาโมริมนั้นกล้าจะตัดแอปเปิลเน่าหรือว่าพวกนักเตะที่ทำให้ห้องแต่งตัวเสียบรรยากาศออกจากทีมพร้อมกับสร้างทีมที่ตัวเองต้องการขึ้นมารวมไปถึงการเสริมทัพที่ดูยอดเยี่ยมอย่างมากซึ่งน่าช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีขึ้นมากในปีนี้ครับโดยต่อเรื่องนี้แฮร์รี่เรดแนปได้กล่าวว่า ซีซั่นที่ประสบความสำเร็จสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องมีถ้วยแชมป์สักรายการแต่การจบในหกอันดับแรกนั้นก็ถือว่าเป็นพัฒนาการอย่างมากแล้วรูเบนอาโมริมีงานหนักอยู่ในมือแต่พวกเขาเนี่ยก็ได้นักเตะที่ดีเข้ามาบ้างนะการเสริมทัพก็ดูโอเคและก็ดูเหมือนว่ายังไม่จบด้วยพวกเขาน่าจะยังมีการเสริมทัพอีกดังนั้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าจะเอาใครเข้ามาเพิ่มเติมแล้วล่ะ จริงๆแล้วทีมก็ต้องได้รับการสร้างใหม่ และเขาก็ต้องการปล่อยนักเตะบางคนออกไป เขามีนักเตะบางคนที่เขาไม่ชอบ และอาจจะไม่ดีต่อบรรยากาศในทีมในแง่ของทัศนคติ คุณไม่จำเป็นต้องมีนักเตะที่มีทัศนคติแย่อยู่หลายคนหรอก แค่ไม่กี่คนก็สามารถทำลายสโมสรได้แล้ว และจากที่ผมดูก็เหมือนว่าเขานะมีนักเตะหนึ่งหรือว่าสองคนที่เขารู้สึกว่าเป็นพวกแอปเปิลเน่าต้องทิ้งให้หมดทั้งตะกร้า และจนกว่าเขาจะจัดการพวกนั้นได้ เขาก็เจอปัญหาอยู่ตลอด เขาเลือกที่จะกันนักเตะพวกนั้นออกไป เขาไม่พานักเตะบางคนไปทัวร์ปรีซีซั่น เพราะรู้สึกว่าพวกเขาไม่ใช่ส่วนหนึ่งของแผนที่เขาจะสร้างขึ้นมา มันเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญและผมชอบผู้จัดการทีมคนนี้มากเลยล่ะ เขาดูมีพลัง รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณต้องมีนักเตะที่เก่งด้วย ถ้าจะเป็นกุนซือที่ดี สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการมีนักเตะที่ยอดเยี่ยม ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีที่แล้วไม่มีนักเตะที่เก่งเลยกลุ่มนักเตะก็ดูแย่มาก หวังว่าปีนี้จะดีขึ้นนะ ผมอยากจะเห็นพวกเขากลับมามีผลงานที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งในปีนี้ เรามาต่อกันที่ความเห็นของแกรี่ เนวิลอดีตกองหลังของทีมครับ กับการออกมาพูดถึง สาม นักเตะที่สโมสรเพิ่งจะดึงเข้ามาร่วมทีม นั่นก็คือมาติอุส คุนยา ไบรอัน เอมเบอโม และก็เบนจามิน เชสโกโดยแต่ละคนนะก็ได้ลงประเดิมสนามไปแล้วในเกมแรกที่ผ่านมากับอาร์เซนอล ซึ่งผลงานส่วนตัวของสองแข้งอย่างไบรอัน เอมเบอโม และก็มาติอุส คุนยาถือว่าสอบผ่านมากๆ อย่างไรก็ตามครับ การที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีงบกว่า สองร้อย ล้านปอนด์เพื่อจัดทั้ง สาม แข้งมาในช่วงซัมเมอร์นี้ ก็ถือว่าทำให้เขาน่ะแปลกใจไม่น้อย แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆสำหรับทีมครับ โดยต่อเรื่องนี้แกรี่ เนวิลได้ให้ความเห็นผ่าน Sky Sports ว่า ถ้าหลังจากความพ่ายแพ้ในเกมรอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกต่อสเปอร์ มีคนบอกผมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้แนวรุก สาม คนนี้ที่พวกเขาซื้อเข้ามา ผมเอาเลยนะ ผมแทบจะรีบคว้าไว้ทันทีเลยด้วยซ้ำ ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะมีเงินถึง สองร้อย ล้านปอนด์ให้ใช้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ดังนั้นความจริงที่ว่าพวกเขาที่ สาม คนนี้มาเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆ ผมชอบโปรไฟล์ของนักเตะเหล่านี้ด้วย แต่คำถามใหญ่ก็คือพวกเขาเนี่ยจะปรับตัวได้ดีมากน้อยแค่ไหนในสโมสรใหญ่แบบนี้แต่นักเตะสองคนอย่างมาดิอุส คุนยากับแรน เอมเบอโมมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว ซึ่งเราก็ได้เห็นในเกมแรกที่ผ่านมาแล้วด้วย ทั้งคู่น่ะปรับตัวได้ดี ถึงแม้ยังต้องยกระดับขึ้นไปอีกสักหน่อยก็ตาม แบรนเอมเบอโมเป็นนักเตะที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง ถึกหนา และก็มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก เขากับมาดิอุส คุนยารู้จักพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดี ผ่านมาทุกสนามแล้ว ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับพวกเขาส่วนเบนจามินเชสโกที่ยืนหน้าเป้า เขายังหนุ่มและก็มีศักยภาพที่สูง แต่เขาจะออกสตาร์ทได้ดีมากน้อยแค่ไหน นั่นคือสิ่งสำคัญสำหรับเขาเลยล่ะ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ